รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ในปีพุทธศักราช 2565 อยู่ในขณะนี้ขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปี 2565 นี้ตลอดปีและก็ตลอดไป ทุกๆวันที่อุโบสถวัดหัวกระบือเนี่ย ช่วงเช้ามืดตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ครึ่ง ก็จะเปิดอุโบสถแล้วเพื่อ ให้พระสงฆ์สมณเณร ในวัดหัวกระบือ ลงมา เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีหลวงตาเป็นประธาน นำพระสงฆ์สมณเณรเข้าเฝ้า องค์ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา และก็อธิษฐานจิต ปลุกเสกวัตถุมงคลมากมายหลายชนิดนะมีทั้งท้าวเวสสุวรรณมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีหลวงพ่อโตทั้งหน้าตัก3นิ้ว5นิ้วแล้วก็หน้าตัก9นิ้วนอกจากนั้นก็ เมื่อวันที่1นะ31 1 กรกฎาคมก็ มีหนังสือสวดมนต์นะ มอบให้เป็นที่ระลึกแก่ญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อวันที่1 มกราคมที่ผ่านมานี้และนอกจากนั้นก็ยังมีโยมมีอะไร ปฏิทินนะปฏิทิน ของวัดหัวกระบือนะซึ่ง ทุกๆปี 2-3 ปีมาแล้วก็ได้ทำปฏิทิน เป็น รูปหลวงพ่อโตนะ ในอุโบสถนะพร้อมทางอะไร ท้าวเวสสุวรรณนะ ญาติโยมท่านสาธุชน มาแล้วก็มารับแจกได้ที่บริเวณ ด้านหน้าอุโบสถวัดหัวกระบือแห่งนี้นะแล้วก็ โยมที่มาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถก็ดีมาไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดีก็จะมีนะ ทางปฏิทินนะมีปฏิทินมีสิ่งสักการะบูชา ให้โยมไว้เป็นที่สักการะบูชานะฮะนั้นโยมมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยา พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้ กล่าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าความมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองพระองค์ของพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีดวงดีตลอดปีพ.ศ. 2565 ปีใหม่นี้ตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล ก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ มากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ